สำหรับผู้ศรัทธาแล้วจะต้องมองสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นสัญญาณบางอย่างที่จะขับเคลื่อนอีหม่านของเราเนี่ยให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ความเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้สิ่งที่มนุษย์ในรุ่นใหม่ๆต้องเรียนรู้มากที่สุดคือการเอาชีวิตรอดท่ามกลางเศรษฐกิจที่มันอาจจะล่มสลายเมื่อไหร่ก็ได้เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเป็นปัจจัยที่มนุษย์คุมไม่ได้และสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยนอกเหนือจากการเอาชีวิตรอดในดุนยาเราก็ต้องเอาชีวิตรอดในอาคีเราะห์ด้วยถึงแม้ว่าชีวิตหลังจากที่เราหมดลมหายใจมันจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตและในโลกหน้าจะไม่มีการตุยแต่ทำไมถึงต้องเอาชีวิตรอดคำว่ารอดที่ว่าหมายถึงต้องรอดพ้นจากไฟนรกรอดพ้นจากความทรมานในอารัมบะซักเราต้องเรียนรู้ประกอบควบคู่กันไปครับสำหรับผู้ศรัทธานะเราต้องรู้ว่าดุนยาเนี่ยมันแก่มากแล้วโลกใบนี้มันแก่มากแล้วพี่น้องก็พอที่จะมองเห็นกับภาพข่าวสารที่เกิดขึ้นก็ยังย้ำอยู่ตรงจุดเดิมตรงนี้ว่าทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสัญญาณอัลลอฮ์ได้ดำรัสในอัลกุรอานว่าพระองค์ได้ส่งสัญญาณลงมามากมายไม่ใช่เล็กน้อยนะพระองค์ใช้คำดำรัสว่าพระองค์นั้นได้ส่งสัญญาณเนี่ยลงมาอย่างมากมายแต่เฉพาะผู้ศรัทธาเท่านั้นแหละที่จะมองเห็นและเข้าใจสิ่งนั้นสถานการณ์ด้านเศรษฐกิจสถานการณ์ด้านสังคมสถานการณ์เรื่องของการเมืองสถานการณ์เรื่องของกฎหมายหลายอย่างมันมีความเปลี่ยนในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติอาจจะเป็นการสร้างความวิตกกังวลให้กับคนกลุ่มหนึ่งแต่สำหรับผู้ศรัทธาแล้วจะต้องมองสิ่งเหล่านั้นเพื่อเป็นสัญญาณบางอย่างที่จะขับเคลื่อนอีหม่านของเราเนี่ยให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น